สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ห้ามเด็ดขาด ห้าคำอธิษฐานต้องห้าม อย่าขอพรแบบนี้จะกลับกลายเป็นภัยต่อตัวเองค่ะ เชื่อได้เลยค่ะว่าคนไทยส่วนใหญ่ เวลาไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มักจะขอพร เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตตัวเอง ทั้งขอให้มีความสุข ขอให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า รวมไปถึงเรื่องต่างๆ แม้กระทั่งความรัก โชคลาภ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่ทันได้รู้ว่าการขอพรในบางสิ่ง อาจจะส่งผลลบมากกว่าผลดี และความเป็นจริงแล้ว ก็มีคำอธิษฐานที่ต้องห้ามด้วยที่ไม่ควรเอ่ยออกมา เพราะอาจส่งผลเสียกับชีวิตคุณได้อย่างคาดไม่ถึง ไปรับฟังกันเลยค่ะ คำอธิษฐานต้องห้ามที่หนึ่ง ก็คือ ขอให้เป็นคู่กันทุกภพทุกชาติ หลายคนเวลามีรักที่สมหวัง มีความสุขไปด้วยกัน ได้ดีมีความผูกพันกับคู่รักมักอยากจะให้เขาอยู่กับเราตลอดไป ไม่ว่าภพชาติไหนๆ จึงอธิษฐานจิต ขอให้ได้เกิดมาเป็นคู่กันอีก ทุกชาติไป การอธิษฐานอย่างนี้มีโอกาสจะได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยสวยงาม อย่างที่จินตนาการเอาไว้ค่ะ เช่น ในชาติต่อไป เรากับเขาอาจเกิดมานับถือคนละศาสนากันและมีศรัทธาสูงในศาสนาของตน แต่ด้วยผลของคำอธิษฐาน ก็จะบีบคั้นให้คนทั้งคู่ต้องมารักกัน แต่งงานกัน สุดท้ายก็อาจจะกลายเป็นความทุกข์ เพราะความแตกต่างทางศาสนา มักนำพาซึ่งความไม่ลงรอยกันค่ะ หรือถ้าเรากับเขาเกิดมามีเพศเดียวกัน ในถิ่นที่สังคมไม่ยอมรับเรื่องนี้ก็จะทำให้เกิดรักร่วมเพศ ที่ต้องคอยแต่หลบหลบซ่อนๆ และมีความทรมานเป็นอย่างยิ่งค่ะ คำอธิษฐานต้องห้ามที่สอง คือ ขอให้มีคนรัก มีคนเมตตามากๆ คำอธิษฐานนี้ฟังเผินๆ เหมือนจะดี แต่ความจริงแล้ว คำอธิษฐานแบบนี้สามารถส่งผลให้เรามีคนรัก คนเมตตาและพยายามทำดีกับเราหลายคนเกินไป จนอาจทำให้เราไขว้เขว หรือทำให้คู่รักของเราไม่พอใจ ซึ่งจะทำให้ความรักที่ดีอยู่แล้ว พังทลายลงได้ หรือถ้าเรากับเขามาเจอกันในตอนที่ต่างคนต่างมีคู่ครองอยู่แล้ว คำอธิษฐานที่เคยตั้งเอาไว้ ก็จะส่งผลให้หักห้ามใจไม่ได้ แล้วกลายเป็นชู้รักที่ทำบาป และทำลายครอบครัวของทั้งสองฝ่ายค่ะ คำอธิษฐานต้องห้ามที่สามคือ ขออย่าให้เจอกันอีกเลย เวลาที่เราโกรธเกลียดใครบางคน คนส่วนหนึ่งมักจะอธิษฐานแบบนี้ ซึ่งเป็นการอธิษฐานที่ตั้งอยู่บนจิตที่มีโทสะแฝงอยู่ หรือพูดได้ว่าเป็นจิตที่ผูกความโกรธเอาไว้ ซึ่งจะไม่ได้ทำให้เราห่างไกลจากคนคนนั้น แต่ตรงกันข้าม จิตแบบนั้นจะยิ่งทำให้เราผูกติดกับเขา และมีโอกาสพบเจอเขาในชาติต่อๆไปอีกหลายชาติค่ะ และด้วยจิตที่ผูกโกรธนั้นก็จะทำให้ในชาติอื่น เราจะเป็นฝ่ายทำไม่ดีกับเขา ทำให้เขาโกรธ ผูกอาฆาตกับเรา แล้วจะตามจองเวรกันไป ไม่รู้จักจบสิ้น ทางที่ดี โกรธเกลียดใคร ขอให้แผ่เมตตาให้เขาจะดีกว่าค่ะ คำอธิษฐานต้องห้ามข้อที่สี่คือ ขอให้ทำอะไรก็ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ แม้ความสำเร็จและความร่ำรวยจะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา แต่การอธิษฐานขอให้ร่ำรวยโดยไม่กล่าวให้ครอบคลุม อาจทำให้เราหลงผิดไปทำอาชีพที่ผิดกฎหมาย หรืออาชีพที่ได้บาป แล้วคำอธิษฐานนั้นก็ส่งผลให้เราประสบความสำเร็จอย่างมากในอาชีพที่ผิดกฎหมาย ทำให้เราได้รับบาปมากมายมหาศาล เหมือนอย่างเช่น มหาเศรษฐีบางคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่ได้บาป เพราะเขามีบุญแต่เลือกอาชีพผิดค่ะ คำอธิษฐานต้องห้ามข้อที่ห้าคือ ขอให้ศัตรูพ่ายแพ้และพินาศ คำอธิษฐานแบบนี้ตั้งอยู่บนจิตที่มีความโกรธ อาฆาต อยากให้ผู้อื่นชิบหายล่มจม ถือเป็นจิตอกุศล เราจะได้บาปจากการมีความคิดดังกล่าว และการอธิษฐานเช่นนี้ ไม่ต่างจากการสาปแช่งผู้อื่น ซึ่งจะส่งผลให้เราเป็นคนพ่ายแพ้ และพินาศเสียเองค่ะ ก่อนที่เราจะอธิษฐานอะไร ลองใช้สติพิจารณาให้ดีก่อนเสมอ ลองคิดให้รอบคอบ รอบด้านว่าคำอธิษฐานของเราจะย้อนมาทำร้ายตัวเองได้หรือไม่ และไม่ว่าจะอธิษฐานอะไรไว้ อย่าลืมตั้งใจลงมือทำกันด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำอธิษฐานเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจเราสงบ มีสติ แต่ความเป็นจริงคือชีวิตต้องเดินต่อไปด้วยตัวเอง หากอยากให้ชีวิตดี ก็ต้องหมั่นทำความดี หากอยากรวย ก็ต้องขยัน ทำงานที่สุจริต อยากมีความสุขกับชีวิตคู่ ก็ต้องมีสติในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ แอดมินขอแนะนำวิธีขอพรที่ถูกต้อง อธิษฐานคำเดียว ได้ครบหมดทุกอย่างจากหลวงปู่ดู่ค่ะ ขอพรแค่สั้นๆ อธิษฐานคำเดียว แต่ได้ครบหมดทุกอย่าง เป็นธรรมดาที่เวลาเราเข้าวัดทำบุญ ขอคำอธิษฐานนั้น เราจะขอสิ่งต่างๆ ขอในเรื่องที่เราอยากได้ อยากมี เช่น ขอให้ร่ำรวย ขอให้มีความรักที่ดี ขอให้ได้งานดีๆทำ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ความจริงแล้ว มีคำอธิษฐานที่ง่ายๆ สั้นๆ และเป็นประโยชน์ครบถ้วนกว่านั้นมากค่ะ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ท่านเคยสอนเทคนิคในเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ เพราะคำว่าความดี ครอบคลุมทั้งหมด ทั้งร่ำรวย สุขภาพดี มียศถาบรรดาศักดิ์ มีคนรักและเมตตา มีคนรักและเมตตา ส่วนไม่มีความทุกข์นั้น ก็หมายถึง การตัดสิ่งที่ไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู และที่สำคัญก็คือ การได้พบแต่ความดีนั้น มีคุณค่าตรงที่ว่า ถึงแม้เราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นก็อาจถูกนำไปเล่นการพนัน นำไปซื้อยาเสพติด สุดท้ายก็นำพาเราไปนรกนั่นเองค่ะ หรือแม้จะมียศ มีตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็เอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติ สุดท้ายก็มีนรกเป็นที่ไปค่ะ หรือแม้จะมีคนรัก คนเมตตา แต่ถ้าเราเป็นคนไม่ดี เป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก หลอกคนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และพากันไปลงนรกกันทั้งหมู่ค่ะ การขอให้พบความดีจึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด และผู้ที่จะพบกับความดีได้ ก็ต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เป็นเช่นใด เมื่อเรามีปัญญาแม้จะเกิดมายากจน ก็สามารถใช้ปัญญาสร้างเนื้อสร้างตัวจนร่ำรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็สามารถใช้ปัญญาทำงานจนมีตำแหน่งใหญ่โตได้ หรือแม้จะเกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญารู้จักพูดจาก็จะกลายเป็นที่รักของคนอื่นได้ค่ะ และที่สำคัญคือ เมื่อมีปัญญาก็จะรู้เองว่า ความชั่วไม่มีประโยชน์ และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำ เมื่อทำความดีแล้ว ก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขค่ะ ฉะนั้นเวลาทำบุญครั้งใดก็ให้อธิษฐานง่ายๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ค่ะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญของเราได้นำมามอบให้กับทุกท่าน แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ และสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ